ก็ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาดูให้มาให้มาดู ลำกล้องสามชั้นว่ามันเป็นไงนะ อันนี้คือลำกล้องแปดมิลนะครับที่ลูกค้าสั่งเพิ่ม ผมจะฝังแม่เหล็กไว้แบบนี้ นี่นะครับผมจะฝังแม่เหล็กไว้อย่างนี้เลย แม่เหล็กนะแล้วผมจะมีครอบอลูมิเนียมสวมอีกที สุดปลอกนะครับ แล้วก็ ดูสามชั้นจริงนะสามชั้นจริงนะครับ ให้ชมนะครับ <coughs> นี่นะครับสามชั้นจริงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สามชั้นจริงนะครับทั้งเส้นนะครับ บอกเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งเส้นนะครับ นี่นะครับสามชั้นจริงครับนี่ ลำแปดมิลอลูนะครับ ลำสิบสองมิล ครอบ ลำสิบหกมิลครอบอีกที นะครับ ให้ชมจริงๆได้นะครับ ฝังแม่เหล็ก แม่เหล็กฝังไว้นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ สามชั้นจริง <coughs> ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะครอบด้วยแบบนี้นะครับนี่ผมจะครอบด้วยประมาณนี้อย่างเออก็คือจะประมาณนี้เนี่ย ทำเสร็จแล้วมันก็จะอย่างนี้แต่อันนี้มันเป็นลำสิบสองแต่ผมจะทำอย่างเดียวกันก็คือเนี่ย เคลือบด้วย Pvc กับกาวร้อนแล้วก็เจียกึ่ง เป็นกล้วยครับ <coughs> จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ของชุดนี้เลยนะครับของชุดนี้ที่ลูกค้าที่เขาสั่ง เขาสั่งเพิ่มก็คือสั่งลำสิบสองมิลนั่นแหละ แต่ว่าเขา มาเพิ่มงานมาเพิ่มเอ่อมาเพิ่มลำกล้องอีก นะครับมาเพิ่มลำกล้องแปดมิลด้วย มีลูกค้าสั่งเก้าสิบ นี่นะครับลำเก้าสิบผมก็จะจัดให้ ลำเก้าสิบนะครับ นี่ครับลำเก้าสิบ เก้าสิบเซน ปกติผมทำแปดสิบนะ ถ้าไม่สั่งก็คือผมจะทำแค่แปดสิบนะครับ เจ้าสั้นเจ้ายาวสั่งนะครับแต่สายมาตรฐานคือผมแปดสิบ แม่นๆอยู่แล้วแปดสิบยังไงก็เฉียบอยู่แล้วนะครับ <coughs> นี่นะครับ เอ่อ เอาลูกแปดมิล ใส่ให้ดูเลยแล้วกัน นี่ครับลูกแปดมิลใส่ให้ชมเลย นี่นะครับ ก็จะอย่างนี้เลย ดูดปุ๊บ กระแทกก็ยังจะไม่ออกเอานะครับ ไม่ออกนะครับ กระแทกนะ นี่นะครับนี่กระแทกนะ ต้องเอาเล็บดันหน่อยๆต้องเล็บ อ่าครับนี่ออกแล้ว เนี่ยลูกแปดมิลลูกแก้วผมไม่มีแล้วนะครับลูกแก้วแปดมิลผมไม่ไม่มีแล้ว คือ นั่นแหละครับ ลูกแก้วแปดมิลผมไม่ได้ขายแล้ว ผมขายแต่ลูกเหล็กอย่างเดียว นะครับ นี่แหละครับลำสามชั้นที่ผมบอก ของแปดมิลนะ ส่วนสิบสองมิลก็สองชั้นนะครับส่วนสิบสองมิลมันก็จะมี อของสิบสองมิลมันก็จะมี เนี่ยละตัวขาวชั้นหนึ่งตัวนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ครอบอลูมิเนียมอีกชั้นหนึ่ง ครอบอลูมิเนียมก็คือจะครอบอันนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้ลำสิบสองมิล อันนอกอันอันที่ครอบแปดมิลอยู่เนี่ยสิบสองมิลแล้วก็มาสิบหกมิลตัวนี้ ใครสั่งสิบหกมิลผมก็ อันนี้อันเดียวแล้วก็ครอบด้วยอลูมิเนียมเลย ครอบด้วยอลูมิเนียมเลย นะครับ สิบสองมิลจะมีอันนี้อีกอันหนึ่งอีกชั้นหนึ่งอยู่ด้านใน <coughs> บางคนถามทำไมพี่ไม่ทำเป็นป้องอ่ะเออ ก็คือถ้าเราทำเป็นป้องมัน มัน ยังไงอ่ะ มันก็ไม่เปลืองอ่ะใช่อยู่แต่ว่า มันไม่ดีอ่ะ ผมเคยลองทำแล้ว มันไม่ดีเท่าที่ควร สำหรับ งานที่ออกไปอะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจงานก็สั่งกันได้ สั่งเพิ่มได้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ลำแปดมิลลำสิบสองมิลลำสิบหกมิล จะแต่ต้องบอกด้วยนะว่าจะเอาเกลียวหรือไม่เอาเกลียวเพราะว่างานผมเป็นเกลียว งานผมก็คือจะครอบเกลียวแบบนี้นี่นี่ครอบเกลียว ว่าแบบนี้คือคือปืนผมจะเป็นเกลียว นะครับ ผมก็จะครอบเกลียวแบบนี้ ประมาณนี้เนี่ยผมจะครอบเกลียวแต่ถ้าเกิดไม่เอาเกลียวไม่เอาเกลียวก็บอกนะครับว่า ไม่เอาเกลียว ก็คือเพียวๆเลย นะครับ สามชั้นสวยๆอันนี้ยังไม่ได้เจียยังไม่ได้กึ่งก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเจียเดี๋ยวกึ่งแล้วก็เฟี้ยวครับ นะครับอันนี้ให้ดูเนื้อในมันนะเนื้อในมัน จะประมาณนี้นี่ <coughs> แม่เหล็ก ดูดจริง นะครับโอเคนะประมาณนี้แหละครับ ฝากไว้ด้วยนะครับงาน ผมเอง ไม่มีร้านนะครับทำอยู่กับบ้านบ้านๆเลย โอเคแค่นี้แล้วครับฝากไว้ด้วยสวัสดีครับ